ไอ้ส่วนคดีไม่มีปัญหา ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ไม่ถ้ามาวันนี้ก่อนไปเดี๋ยวผมคุยผู้ว่าเองไม่ไปพี่เดี๋ยวผมบอกปลัดมหาไทยเข้าใจไหมพี่เออนะ อ่าว่าไงรู้ไหมแล้วสัมภาษณ์เลยนะ
ค่ะ ค่ะสรุปเรื่องคดีค่ะพี่
ครับครับ
ตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับครับก็ ครับครับเชิญครับพี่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 เดี๋ยวพี่แถลงร่วมผมหน่อยครับนะ
ว่าโอเค
ครับครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับนะก็ท่านผบตรได้มอบหมายผมลงมาติดตามคดีเรื่องบุกรุกโบราณสถานนะครับเขาน้อยนะครับนะซึ่งก็ต้องกราบเรียนว่าในเรื่องของโบราณสถานเขาน้อยนะครับทั้งผมทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับท่านปลัดจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาเนี่ยท่านได้เร่งรัดดำเนินการนะครับ ทั้งเรื่องคดีอาญานะครับนะเรื่องการ ดำเนินคดีเรื่องบุกรุกต่างๆนะครับซึ่งในส่วนของท่านผู้ว่าการท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับก็ได้มีการตั้งคณะทำงานนะฮะ ตั้งแต่เมื่อปลายปีหกห้านะครับจนถึงวันนี้นะครับเรามีการดำเนินคดีไปทั้งหมดแล้วนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือใครก็แล้วแต่นะครับนะวันนี้เราจับไปทั้งหมด ความผิดที่เราดำเนินคดีก็คือเรื่องการบุกรุกโบราณสถานนะฮะเรื่องการแผ้วถางบุกรุกนะฮะซึ่งความผิดเหล่านี้เนี่ยนะเราได้สั่งคดีทั้งหมดมีสามคดีนะครับวันนี้เราได้ส่งสำนวนสั่งฟ้องไปแล้วอัยการก็สั่งฟ้องไปแล้วสองคดีเหลือหนึ่งคดีนะครับคืออย่างนี้นะครับในเรื่องของการบุกรุกเนี่ยมีการบุกรุกมายาวนานนะครับนะจนกระทั่ง ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นชัดเจนนะครับนะวันนี้เราก็ต้อง ทำให้เห็นว่า บ้านเมืองเนี่ยมีกฎหมายนะครับนะทุกคนเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้นอกจากการดำเนินคดีในส่วนนี้แล้วนะครับผม ก็ได้สืบทรัพย์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าความผิดฐานบุกรุกแผ้วถางเนี่ยเป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินนะก็จะดำเนินการเรื่องมาตรการในการยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับไม่ว่ารถบ้านที่ดินต่างๆนะครับหรือว่าจะโอนเป็นชื่อใครต่างๆวันนี้เราสืบไปหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เมื่อเรียบร้อยในเรื่องคดีนะครับ ใน ประมาณกลางเดือนหน้านะครับเราก็จะส่งสำนวน ในส่วนที่เรามีการดำเนินการเพื่อจะเตรียมที่จะให้สำนักงานปปงนะเข้ามาดำเนินคดีความผิดฐานอาญาฟอกเงินซึ่งเป็นความผิดฐานที่มีอัตราโทษบทหนักนะครับนะแล้วก็เตรียมยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับนะ
ปปปงเนี่ยขั้นตอนการดำเนินการหลังจากเนี้ยค่ะต้องรอคดีสิ้นสุดไหมคะหรือว่าดำเนินควบคู่กันไปอะค่ะ
อ๋อไม่เขาไม่ต้องรอคดีสิ้นสุดสามารถยึดทรัพย์ได้เลยนะครับเอ่อเพื่อเมื่อพิสูจน์เอ่อเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีการบุกรุกแผ้วถางจริงนะเพราะฉะนั้นปปงวันนี้ในส่วนปปงเขาเดินหน้าไปแล้วนะเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าคณะกรรมการธุรกรรม นะครับนะเมื่อเข้าคณะกรรมการธุรกรรมในต้นต้นเดือนหน้าเสร็จนะครับนะก็จะดำเนินการลงมายึดทั้งหมด
ก็คือทั้งสามคดีเลย
ทั้งสามคดีนะฮะก็ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยจะต้องตกเป็นของแผ่นดินนะครับไม่ว่ารถบ้านที่ดินเงินสดอะไรต่างๆนะครับหรือว่า
ค่ะ
จะไปเปลี่ยนไปเป็นชื่อใครถือครองก็แล้วแต่นะครับวันนี้ ผมก็ตั้งคณะพนักงานสืบสวนในเรื่องของทรัพย์สินไว้หมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของวันนี้การประชุมร่วมกันนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องคดีนะครับคดีก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับเพราะสำนวนเนี่ยส่งมาหมดสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ พยานหลักฐานมีชัดเจนนะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้ท่านท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาท่านก็ได้มอบหมายท่านปลัดจังหวัดสงขลามาพร้อมกับ พี่บรรจงหน้าแสนะครับในภาคประชาสังคม วันนี้เราก็คุยกันเรื่องการฟื้นฟูนะครับซึ่งการฟื้นฟูเนี่ยก็จะใช้งบประมาณประมาณประมาณสักสิบกว่าล้านนะเพื่อจะ ทำให้พระเจดีย์นั้นไม่โค่นลงมานะครับเพราะถ้าปล่อยไว้นานนะครับนะ หน้าฝนบ้างอะไรบ้างนะครับนะกระแสน้ำมันจะชะล้างนะฮะทำให้ดินเนี่ยค่อยๆออกมานะทำให้ฐานพระเจดีย์อาจจะ หักโค่นลงมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านปลัดจังหวัดท่านปลัดจังหวัดสงขลาท่านยุทธศาสตร์จังหวัดสงขลานะครับรวมถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาเนี่ย ได้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับจึงได้มาประชุมหารือวันนี้เรื่องการฟื้นฟูส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะเร่งรัดเอางบประมาณนะครับมาดำเนินการบูรณะเพื่อจะให้กลับไปสภาพเดิมนะครับส่วนในเรื่องของการทำลายป้อมนะครับนะซึ่งผมเพิ่งทราบเมื่อสักครู่นี้นะการทำลายป้อมหก แล้วก็มีการมา มา แผ้วถางนะเหมือนเดิมนะครับเพื่อเอาดินไปใช้ส่วนตัวต่างๆนะสองคดีนี้ ผมสั่งให้ผู้กำกับสภ.สิงหนครดำเนินคดีแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่รับแจ้งเป็นหลักฐานไว้เฉยๆนะครับนะเมื่อมีเหตุต้องดำเนินคดีให้เห็นนะต้องบังคับใช้กฎหมายให้เห็นนะครับสำหรับโบราณสถานแบบนี้นะครับนะ ก็ต้องฝากถึงพี่น้องประชาชนบริเวณรอบข้างเคียงนะครับนะสำหรับโบราณสถานเหล่านี้นะครับนะท่านจะมาแผ้วถางหรือมา ทำลายหรือจะมาเอาดินเอาหน้าดินต่างๆไปไม่ได้นะผมก็ต้องเรียนว่าเป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะทีนี้นอก
นะ
นอกนอกจากป้อมหกแล้วเนี่ยมันยังมีอีกสิบเจ็ดคดีที่ทางกรมศิลป์เขาอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องของการบุกรุกอะค่ะ
นะ
ทีนี้เราเราจะให้ทางพนักงานสอบสวนในพื้นที่เนี่ยเขาร่วมมือกับทางกรมศิลป์หรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นยังไงบ้างอะคะ ในเรื่องของการ
อ๋อในเรื่องสิบเจ็ดคดีผมยังไม่ทราบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยทางกรมศิลป์
มันยังมีอีกหลายหลายที่เลยพี่ที่บุกรุกอะค่ะ
ครับครับครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ฮะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะนัดกรมศิลป์คุยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนว่าท้องที่ไหนบ้าง
อืม
นะครับเรื่องนี้ก็ทำไม่ยากหรอกครับนะถ้าเราทราบว่าบุกรุกเนี่ยมันก็ง่ายชัดเจนคือเรื่องคดีบุกรุกเนี่ยมันมีผู้บุกรุกอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ทำไม่ยากนะครับเราก็ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะแล้วก็ทำให้เร็วแล้วก็เป็นธรรมนะครับถ้าถ้ามีสิบเจ็ดคดีเดี๋ยวผมเรียกมาไล่ทั้งหมดนะครับนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะคือ วันนี้ทำการดำเนินการวันนี้ก็เพื่อจะจะให้ มรดกนะฮะของจังหวัดสงขลานะครับในเรื่องโบราณสถานเราอย่าลืมว่าสงขลาเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่นะครับนะตั้งแต่สมัยซิงคูล่านะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในส่วนภาครัฐนะครับก็ต้องช่วยกันทุกส่วนตำรวจเองหน่วยเดียวไม่ได้นะครับนะก็ต้องช่วยทั้งจังหวัดโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานนะครับวันนี้เราต้องทำงานร่วมกันภายในปีกของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับนะแล้วก็เพื่อจะอนุรักษ์นะในสิ่งเหล่านี้นะให้คนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขาได้เห็นนะครับนะแล้วสิ่งสำคัญคือจะต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวของสงขลานะครับ
กระบวนการฟื้นฟูน่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับ
วันนี้จากการประชุมเนี่ยในในปีหกเจ็ดนะก็คือในปีหน้านะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดก็จะไปหารือกับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับนะท่านยุทธศาสตร์จังหวัดโยธาจังหวัดโดยเฉพาะท่านนายอำเภอสิงหนครเนี่ยท่านก็เป็นคนหนุ่มอยู่แล้วนะครับนะท่านก็พยายามขับเคลื่อนให้เร็วนะครับยังไงวันนี้ทุกคนต้องช่วยกันนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเจดีย์พังลงมาในในสมัยใครเนี่ยมันตอบไม่ได้เลยนะครับนะมันปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ประชุมร่วมกันนะฮะเพื่อจะ หาแนวทางงบประมาณนะครับนะที่จะมาฟื้นฟูให้เหมือนเดิมนะ
จริงๆมันตั้งแต่ปีหกห้านะงบประมาณแค่สิบกว่าล้านเองแต่ว่าจังหวัดดูเหมือนจะ ทราบแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะยังมีคณะทำงานเหมือนที่ท่านนายอำเภอบอกเอาไว้แล้วอะค่ะ
ครับครับก็อันนี้เราต้องมาเร่งให้เร็วนะครับวันนี้เราจะไม่ไม่ตำหนิใครนะครับแต่ผมต้องมาเร่งให้เร็วนะครับเพื่อช่วยกันเพราะเป็นบ้านเราเองนะครับและอย่าลืมว่า เจดีย์เขาน้อยเนี่ยกำลังจะ ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็พยายามมาเร่งให้เร็ว นะครับนะแล้วที่ผ่านมาผมก็เรียนท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยไปแล้วนะครับแล้วก็โทรศัพท์คุยกับท่านอธิบดีกรมศิลปากรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกรุงเทพของข้างบนเนี่ยผมพยายามเชื่อมให้นะครับนะเพื่อจะให้งบประมาณเนี่ยเร็วขึ้นนะครับนะยังไงในในในระยะปีหน้าเนี่ยยังไงต้องพยายามทำให้เสร็จนะครับ
ค่ะ
นะครับผม
ท่านรองบอกว่าจะเป็นคดีตัวอย่างใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนนะเป็นคดีตัวอย่างคือวันนี้ต้องไม่มีแล้วนะเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับอยู่นอกกฎหมายนอกรีตต้องไม่มีแล้วนะมีก็จับหมดแหละเออเราจะยึดทรัพย์ให้หมดด้วยนะครับเออคือถ้าจับอย่างเดียวเนี่ยนะครับถ้าจับอย่างเดียวเนี่ยเอออาจจะมีโอกาสกลับมาทำใหม่ได้แต่ถ้ายึดทรัพย์เนี่ยไม่มีตังกลับมาทำใหม่แล้วนะ นะครับนะโอเคนะโอเคครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับมากครับครับ
ที่เรื่องปปส.